สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะะว,วันนี้ก็มีความฟินฟินฟินมาบอกเพื่อนๆค่ะนะคะไม่รับด้วยนะอันนี้ผลิตภัณฑ์ส่งตัวนี้จากฟินนั่นเองค่ะเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะเป็นครีนเซอร์นั่นเองหรือว่าผลิตภัณฑ์ทําความสะอาดผิวหน้าที่หลายคนจะต้องมีติดเอาไว้ที่ห้องน้ําก็คือนี่หลอดของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยมันดีกว่า มากเลยทีเดียวเพราะว่าลองมาแล้วหลายผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็อย่างที่บอกกันไปนว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยนะคะไม่อยากจะล้างหน้าหลายๆครั้งแต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะล้างได้ครั้งเดียวแล้วก็สะอาดหมดจด ทุกลูกขอมขนสะอาดลึกเลยทีเดียวหรือว่าใครที่บอกว่าโอ้ยแต่งหน้าหนาเน,น่าขนาดนี้หนาเนอะหนาขนาดนี้เนี่ยอยากจะแบบลางครั้งเดียวได้ไหมไม่ต้องมา1 2ึสนี่อันนี้เนี่ยเวิร์กจริงๆเราเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติด้วยนะคะส่วนผสมของเขาเนี่ยก็จะมีนาโนโคเบปไทย์มีเซลามายแล้วก็ไกโคโปรตีนจาก พืชอ,อีกด้วยค่ะนะคะเรียกว่าอันนี้เนี่ยครั้งเดียวเลยเช้าหรือเย็นก็ได้กับผลิตภัณฑ์ทำความาสะอาดผิวหน้านอกจากนี้แล้วเราก็จะต้องมีอีกหนึ่งตัวก็คือตัวฟินอันนี้เขาเรียกว่าครีมมดเดลฟินเป็นตัวที่ช่วยบำรุงแล้วก็ยกกระชับ3 6 0องศาเลยค่ะเพื่อนๆนก็คือไม่ต้องไปพึ่งร้อยใหม่ทองคำหรือว่าไปเจ็บตัวฉีดฉ,ฉีจิ้มจิ้มจิ้ม,ม,มลบหน้าเคยมาแล้วไงเปนเจ็บแบบ ซีทั้งหน้ามากแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นครีมที่เขาบอกว่าหลอดเดียวจบปึงสวยได้เลยทันทีนะคะและเชื่อว่าทุกคนเนี่ยใช้แล้วจะต้องติดใจเพราะว่ามันจะเห็นผลภายในเจ็ดวันเท่านั้นเองนะคะตัวนี้เนี่ยก็คือทําได้หมดทุกอย่างที่เพื่อนๆปรารถนาะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหรือว่าการยกกระชับหรืออ่อนกวายวบางทีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยอายุเป็นอะไรที่แบบเฮย้ยมันแบบรู้สึก ไม่โอเคเลยถ้าเกิดอายุมากขึ้นแล้วทุกคนแบบจับได้ว่าอายุเท่าไหร่โดยการดูจากหน้าเราแต่ว่าวันนี้พอเรามีครีมตัวนี้แล้วทุกคนถ่ายอายุไม่ออกคะ่ะและนี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆมากที่อยากจะมาบอกกันในวันนี้นะคะให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้ดูขอบพระคุณมาสเตอร์พีชจริงๆเลยนะคะที่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้ใช้กันแล้วก็หน่าเด็กฟินกันทั่วโลกเลยทีเดียวตามได้เลยเนะี Facebook ข้างล่างนี้ค่ะกับมา t เ r p i e พีจันเองค่ะ